สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการซื้อกองทุนในแอป K PLUS แล้วก็การซื้อกองทุนในแอป K MY FUNDS นะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาทำเป็นคลิปสั้นๆให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูที่แอป K PLUS นะครับ ข้อดีคือเปิดกองทุนง่าย แล้วก็2นะครับ ไม่ต้องสมัครเชื่อมต่อบัญชีในการหักหรือรับเวลาซื้อขายกองทุนนะครับ ข้อเสียคือสำหรับคนที่มีบัญชีกสิกรไทยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ฟังนะครับ คือข้อเสียเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ คนที่จะใช้งานแอป K PLUS ได้ คุณต้องมีบัญชีธนาคารกสิกรไทยถูกไหมครับ ถึงจะสามารถเชื่อมต่อในแอป K PLUS ได้อันนี้คือถือเป็นข้อเสียก็ได้นะครับ ข้อดีเวลาคุณมีแอปนะครับสำหรับคนที่มีแอปอยู่แล้วนะครับ มีบัญชีกสิกรไทยอยู่แล้วนะครับ คุณจะเปิดกองทุนคุณคลิกไปที่ลงทุนนะครับ แล้วก็คลิกซื้อขายเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องกรอกอะไรเลยครับ คุณแค่กดยืนยันทำแบบสำรวจนิดหน่อย แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขครับ เพราะ Data ข้อมูลนะครับ คุณมีอยู่ในแอปอยู่แล้วครับ เขามี Data คุณอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการเปิดกองทุนง่ายมากนะครับ2ครับ ไม่ต้องสมัครบัญชีตัดหักรายรับรายตัดหักจ่ายหักเงินรับเงินครับ เพราะเขาจะตัดผ่านบัญชีกสิกรไทยของคุณอยู่แล้วนะครับ คืออย่างเช่น คุณซื้อกองทุนนะครับ คุณซื้อ 500 เขาก็ตัดผ่านเงินฝากในบัญชีของคุณอยู่แล้ว เวลาคุณจะขายกองทุนเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือถือเป็นข้อดีนะครับ ง่ายนะครับ เวลาซื้อขายนะครับ ถัดมาเป็น K MY PLUS นะครับ ข้อดีคือสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีกสิกรไทย เห็นไหมครับ มันก็จะสลับกันครับ คือ คนที่ไม่มีบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ กรณีเขาอยากซื้อกองทุนกับกสิกรไทย เขาก็สามารถซื้อได้ครับ แต่ต้องใช้ หรือซื้อผ่านแอป K MY FUNDS นะครับ แต่ข้อเสียคือเขาต้องกรอกข้อมูลเพื่อเปิดบัญชีกองทุนนะครับ ก็คือมันเวลาเราโหลดแอปมาเนี่ย เวลาเราเข้าแอปไป มันก็จะมีให้เราสมัครกองทุนกับสมัครใช้งานนะครับแอป K MY FUNDS นะครับ มาพูดถึงเรื่องการกรอกข้อมูลเพื่อเปิดบัญชีก็คือก็ต้องกรอกรายละเอียดเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์อีเมลพวกนี้ครับ เพื่อยืนยันในการเปิดบัญชีกองทุนกับธนาคารกสิกรไทยนะครับ สองนะครับ เขาต้องสมัครใช้งานนะครับสำหรับการหักหรือรับเงินเวลาซื้อขายครับ เพราะแอปนี้มันไม่ได้ผูกกับธนาคารโดยตรงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการยืนยันบัญชีเพื่อตัดเงินเพื่อรับเงินในการซื้อขายครับ แล้วขอโทษทีครับ พอดีผมไม่ได้ลงมาในนี้นะครับสำหรับคนที่จะสามารถซื้อขายกองทุนผ่านแอปนี้ได้นะครับ มีอยู่ 3 ธนาคารที่ผูกได้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ มีอยู่ 3 ธนาคารที่ผูกได้ครับ 1 ก็คือธนาคารกสิกรไทยของเขาครับ 2 นะครับ คุณต้องมีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ครับ 3 คุณต้องมีบัญชีธนาคาร กรุงไทยครับ 3 ธนาคารนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กรณีคุณไม่มีของกสิกรไทยอยู่แล้วนะครับ คุณต้องมี ของไทยพาณิชย์หรือของกรุงไทยครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะให้ผูกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่จะสมัครนะครับ ในการที่จะสมัครใช้ K MY Fund นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ จะมาไขข้อข้องใจสำหรับคนที่สอบถามกันมาในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ซื้อกองทุนใน K PLUS กับซื้อกองทุนใน K MY Fund เนี่ยนะครับ มันมีต่างกันอะไรกองทุนครับ จริงๆมันคือกองทุนเดียวกันครับ มันคือกองทุนของกสิกรไทยเหมือนกัน คุณซื้อใน K PLUS นะครับ แล้วคุณมาเปิดใน K MY Fund นะครับ มันก็จะมีรายการซื้อขายของคุณครับ คุณซื้อผ่าน K MY Fund คุณมาเปิดใน K PLUS นะครับ มันก็จะเห็นรายการซื้อขายของคุณนะครับ เพราะมันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วใช้ 2 แอปนะครับ มันก็จะเห็นกันเดี๋ยวผมก็ใช้ 2 แอปครับ มีทั้ง K PLUS แล้วก็ K MY Fund นะครับ พอใจไหมครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณครับ คุณสะดวกซื้อขายหรือว่าดูรายละเอียดในแอปไหนนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่า K PLUS ง่ายกว่านะครับ คือหนึ่งไม่ต้องไปสมัคร ใช้งานสำหรับการหักเงินอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า K PLUS เนี่ยนะครับ มันตัดผ่านบัญชีของกสิกรไทยเราอยู่แล้ว นะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ไม่มีบัญชีธนาคารกสิกรไทยแล้วอยากซื้อก็อย่างที่บอกครับ คุณมีบัญชีไทยพาณิชย์ แล้วก็กรุงไทยคุณก็สามารถที่จะซื้อขายกองทุนของกสิกรผ่าน K MY Fund ได้นะครับสำหรับคนที่มีบัญชีกสิกรก็ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะซื้อผ่านแอปไหนนะครับ หรือคุณจะใช้ทั้ง2แอปก็ได้ครับ เพราะมันเห็นรายการทั้งสองแอปอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาให้ความรู้แล้วก็มาอธิบายเรื่องข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ